เดี๋ยวมาดูข้อสุดท้ายกันนะครับอันนี้เป็นลูกเจ้าเยียดำนะครับ เยียดำบวกน้องล้านราชสีห์นะครับ คอกที่ตำหนิที่ผมแบ่งไปสองตัวเมื่อวานนะครับตีกันหัวแตกนะครับ ที่ผมเช็คดูตัวผู้มีห้าตัวนะครับชุดนี้ครับ สีออกไปทาง กึ่งพ่อแล้วก็แม่นะครับ เป็นเยียนะครับเนี่ยเป็นเยีย บางตัวก็ออกสาสานะครับส่วนมากอยู่เป็นเยียนะครับ พม่าตีเชิงนะครับ ก็คงเก็บไว้ทำสายนะครับเพราะว่าเยียดำมันก็ตายแล้วนะครับ เอาไว้ต่อยอดกับ พ่อพันธุ์ตัวอื่นนะครับ สวยครับกระดูกโครงสร้างดี นะครับ ตัวผู้ห้าตัวครับ นี่ครับ แม่นี้มันค่อนข้างให้ลูกเยอะนะครับ คอกแรกนี่เขาลูกเยอะนะครับที่ผสมกับบัวลอยชุดแรกๆนะครับ แต่มันตีกันตายนะครับ ตีคือเละเลยครับตาย ประมาณตีเชิงไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสายเลือด สาเบญจลักษ์นะครับ เยียดำบวกน้องล้านราชสีห์นะครับ